สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่แปด ปริศนาโทรศัพท์ ค่ำของคืนวันที่สิบเอ็ด เดือนห้า ปีชวด หนูทอง หลังจากวันนั้นเกือบทั้งวันได้มีการระดมคนช่วยกันตามหาเด็กน้อยตัวเล็กๆซึ่งหายไปแบบปริศนาไขว้ พอตะวันพบค่ำ วิถีชีวิต ของคนบ้านนอกตามปกติจะกลับสู่เคหะ ของตนเอง เพื่อหุงหาอาหารและพักผ่อนบ้านใครบ้านมัน แต่ค่ำคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นๆเพราะมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นในหมู่บ้าน จึงยังมีคนมาจับกลุ่ม วิพากษ์วิจารณ์กัน ในเหตุการณ์ในวันนั้น และปรึกษาหารือถึงแผนงาน ในการค้นหา ในวันรุ่งขึ้น ได้มีโทรศัพท์ลึกลับ ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ชายหรือหญิง คนรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่รู้จักเบอร์ แน่นอนถึงได้โทรเข้ามาถูกต้อง โทรมาเบอร์ของแม่ ให้ไปพบณสถานที่แห่งหนึ่ง เหมือนว่าให้ไปรับอะไรคืนมาสักอย่าง ดังนั้นทั้งพ่อและแม่ของเด็กน้อย จึงได้รีบ รุดไปที่ จุดนัดพบซึ่งไม่ทราบว่าเป็นที่ใด แต่บังเอิญแบตโทรศัพท์ใกล้หมดพอดีดังนั้นการนำโทรศัพท์ที่แบตหมดไปจึงไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากต้องทำการชาร์จแบตก่อน และด้วยความรีบร้อนจึงฝากโทรศัพท์ให้เพื่อนช่วยชาร์จแบตให้ในระหว่างที่สองสามีภรรยาไปพบบุคคลลึกลับที่โทรศัพท์มาเมื่อสองสามีภรรยาขับรถออกไปพบบุคคลลึกลับแล้วบุคคลลึกลับ ไม่คิดว่าโทรศัพท์แบตหมด และเจ้าของโทรศัพท์ไม่ได้นำโทรศัพท์ไปด้วย จึงได้โทรเข้ามาอีกครั้ง และบุคคลที่รับสาย กลับไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์เป็นบุคคลที่รับฝากโทรศัพท์ เมื่อผู้รับฝากโทรศัพท์รับสาย ผู้โทรเข้ามาไม่ได้สอบถามว่าเป็นใครให้แน่ชัด และเข้าใจว่าเจ้าของโทรศัพท์เป็นผู้รับสายเอง จึงได้หัวเราะเยาะเข้ามาในสายทำให้ผู้รับโทรศัพท์งวยงงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้โทรเข้ามาจึงไม่พูดอะไร แต่ได้หัวเราะเยาะและวางหูไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยมบาลแชนแนลต้องดูมาดาม มาดามมีเซนส์พิเศษ ขณะนอนหลับก็ฝันเห็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้เสมอ การตำหนิหลายคนในบ้านใหญ่ เช่นตา ยาย น้าน้า ล้วนแต่เป็นการกระทำที่คนเหล่านี้ แต่งเรื่องโยนความผิดให้ลุงจากการให้ปากคำไว้ มาดามฝันเห็นหมด ดังนั้นเธอจึงกล้าพูด ซึ่งคือเรื่องจริง เธออาจตำหนิแรง แต่สมควรแล้วกับพวกคนจิตไม่ดีที่ใส่ร้ายลุง มาดามเป็นหญิง แต่เป็นหญิงเหล็ก คนหนึ่งของไทย เป็นคนรักความจริง ความยุติธรรม จึงไม่มีคนใหญ่ไปแตะต้องเธอ มาดามเอาปากคำของคนพวกนี้มาพูด ทำให้พวกเขาร้อนตัวมาก เด็กหนุ่มจึงต้องออกมาตีลุง หมายกระทบคาด ด้วยเรื่องเก่าไร้สาระ ด้วยเด็กหนุ่มหมายใจว่าจะใช้ต่อรองไม่ให้เอาความผิด เขากับทุกคนในบ้านใหญ่ แต่ว่าการร่วมกันโยนความผิดให้คนดี เป็นความอัปรีมาก ต้องพบกับกรรมที่ทำกันไว้ในคุก ซึ่งก็สมควรดีแล้วที่ลุงหยุดตอบโต้ มาดามเป็นคนสนุกสนาน ด่าไปหัวเราะไป ล้อเล่นกับคนมีอายุที่เป็นเด็กหญิง เด็กชาย และไม่ฟ้องใครเพราะใจกว้าง ยกเว้นคนใส่ร้ายลุงอุ้มเด็ก เพราะทีมงานเธอพร้อมมากมีข้อมูลและคลิปต่างๆ เพียบ ไม่ต้องกังวลเธอไม่ทิ้งลุงหรอก วันหนึ่งข้างหน้าอีกไม่นาน จะเห็นเธอไปกกอกเพื่อมัดคนร้ายตัวจริง หลายคนออกไป พวกนี้หนีไม่พ้นเพราะพฤติกรรม แต่ละคนมีหมดแล้ว บทความผมรวมทั้งยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงอาจถูกหาว่ามโน เพราะเสนอข่าวผิดหมด ผมไม่ต่อว่าคนที่คอมเมนต์ เพราะเวลาที่ความจริงเปิดเผย ยังมาไม่ถึง เมื่อถึงแล้ว ก็คงช็อกกันทั้งโลก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่เจ็ด ลูกใคร หลังจากที่เด็กน้อย ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ทุกคนไป ชายต้องสงสัย อันดับแรกๆ คือชายที่จ้าง ช่างสองคนมาซ่อมแซม หรือต่อเติมอะไรสักอย่าง ชายคนดังกล่าว เขาว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เจ้าเกิดมาในโลกใบนี้ จึงถูกหมาตาเฝ้าเค้น เฝ้าสอบ ข่มขู่ ยึดโทรศัพท์ไปตรวจ ทำให้หน้าจอแตก ลบข้อมูลโทรศัพท์ของวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เดือนอะไรปีอะไรเดากันเอง เพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นคนกระทำความผิด แต่ก็เอาตัวรอดมาได้แบบหวุดหวิด ดังนั้นจึงเป็นสมการที่ว่าเหตุใดหมาตาจึงสงสัยเจ้า หรือว่าเจ้าไปรู้เห็นอะไร หรือช่วยขนย้ายอะไรบางอย่างจากบริเวณนั้นไปยังบนเขา ในคืนอันอบอ้าวของเดือนพฤษภาคม เด็กตัวน้อยๆจะแบกจะอุ้มในสภาพนั้นคงทำไม่ได้ ยกเว้นว่าห่อด้วยผ้า เอาไม้คาน เสียบ สองคนช่วยกันหามขึ้นไป โดยมีคนนำทางในคืนอันเยือกเย็น หลังจากนั้นก็มีสองสามีภรรยาได้ออกจากบ้านยามวิกาล และกลับมาในรุ่งเช้าเพื่อไปค้นหาเจ้าเช่นกัน แถมเผลอไปแชะภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน ทำให้มีมนุษย์ตาดีเห็นภาพแล้วร้องอุทานว่าต้นไม้ต้นนั้นมันคล้ายๆต้นไม้ต้นเดียวกับบริเวณที่ไปพบเด็กน้อยที่นอนหลับไม่ตื่นวงเล็บ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เมื่อปีสองห้าหนึ่งสอง บ้านทนายในสลัมท่าดินแดง คลองสาน กรุงเทพ เวลา สองทุ่มสี่สิบห้านาทีได้เกิดไฟไหม้หมดทั้งสลัม สมัยก่อนไม่มีคำว่าชุมชนเขาเรียกสลัม ซึ่งเป็นที่อยู่ของคนยากจน ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาที ป่าตองภูเก็ต ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่เจ็ด ลูกใคร
เด็กน้อยผู้น่าสงสารเกิดมาภายใต้ความสงสัยว่าเจ้าเป็นลูกใคร แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ลูกข้า หลังจากที่ต้องเดินทางไปเที่ยวฮ่องกงมานานหลายปี พลันเมื่อได้กลับบ้านสิ่งแรกที่ต้องทำคือการบ้านที่ขาดหายไปนาน แต่เอ๊ะ ทำไมคิดเร็วจัง ดังกามนิด หนุ่มแถมเด็กคลอดเร็วกว่าปกติกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านว่ามันไม่ใช่ลูกเอง ดังนั้นเด็กน้อยจึงเติบโตมาด้วยความน่าสงสาร ขาดความรักความอบอุ่นจากสิ่งที่ควรได้ กลายเป็นที่ระบายอารมณ์เมื่อผู้ใหญ่มีปัญหา เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวเด็กน้อยบางคราวจึงถูกนำไปฝากเลี้ยงกับญาติตนเอง ประกอบกับญาติตนเองก็มีแต่ลูกชาย และด้วยความน่ารักในวัยเด็กประกอบกับความสงสารในตัวเด็กทำให้ญาติที่รับฝากทั้งรักและสงสาร เฝ้าอาบน้ำแต่งตัวพาไปกินไปเที่ยวเสมือนลูกตัวเอง เด็กน้อยเอ๋ย อายุเจ้าก็สามขวบกว่า แต่ดูเหมือนว่าเป็นเด็กขาดสารอาหาร ร่างกายเจ้าดูอย่างไรก็เป็นเด็กไม่สมบูรณ์ ตัวเล็กๆผอมๆ เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็แสดงออกถึงผิดไซส์ผิดขนาด ไม่เหมือนเด็กทั่วไป นอกจากโน้ตบุ๊กแล้ว หน้าบ้านเจ้าก็มีแคร่ไม้เป็นที่พักพิง และจักรยานคันเล็กๆ เก่าๆ ที่ให้พี่เจ้าได้ปั่นเล่น มีเปลเด็กสำหรับให้เจ้ากับพี่ได้นอน นั่นคือภาพในปีที่แล้ว ซึ่งปัจจุบันนี้คงไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้ว มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีวันเปลี่ยนแปลง